มาเล่าสู่กันฟัง สารานิยายในค่ำคืนนี้ให้ชื่อว่าอักษรประกาศสิทธิ์ ในสารานิยายอักษรประกาศสิทธิ์จะเป็นไปในรูปแบบใดพี่น้องครับติดตามชมมาความสำราญ พี่น้องเล่นนั่ง ต่างดิ้นจากสงขลาให้รักมันลูกมันล้านปิดพลังพลังพลาดก็ต้องก็กราบอภัย ท่านอย่าเปรียบเทียบกับนั่งเย้ยๆนั่งบรมครูหรือว่านั่งดังๆค่ำคืนนี้เราเล่นเพราะว่าใจรักเล่นเพราะว่าความชอบ เอาละครับ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก จงคุ้มครองปกปักรักษาบรรดาคุณพ่อคุณแม่มิตรรักนักชมให้พบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาคิดเหินได้เหินคิดทองได้ทองให้ร่ำให้รวยจับสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเถิด เคยได้เลี้ยงเป็ดก็ให้ปากแบนทุกตัวสวัสดี แล้วอยากจะสร้างความดีหวังดีจะตอบสร้างความชอบแต่กลับชั่ว หน้ามัวลง เมื่อพระเวสสันดรผู้ทรงทราบพระจักรพงษ์ท่านช้างทรงให้กับพราหมณ์ เพราะท่านอยากสร้างความดี พลเมืองก็เอาเรื่องไปกล่าวโทษบิดาโกรธขับไล่ ที่นี่ต้องนายนี้ พรหมหน้าใหญ่สีสวัสดิ์แม่นางมัทรีพากันหาจาลี นี่ข้าวดง เที่ยวเสสั่งตั้งหน้าในป่ารกแสนวิตกท้าวบุกใน เพลยเรา เที่ยวบุกป่าฟ้าน้ำข้ามดอนดงพอถึงวงกดเขา ก็เบาใจ แล้วเทวดาบนสวรรค์จันดุสิตเนรมิตเป็นศาลา ให้พระเวทได้อาศัย ได้ถือศีลปิญโยเดโชใจปลอมหน้าใหญ่สีสวัสดิ์ แม่นางมัทรี ยามพัวทุกแม่ก็ทุกหน้ากับพัวด้วยแม่เราช่วยรับใจ ไม่นายนี้ ผู้หญิงใดใครทำได้จะนางมัทรีปฏิบัติสามี ในดงดอน ผัวเจ็บไข้ได้ป่วยแม่ก็ช่วยรักษาพยายามเฝ้าองค์ พระทรงสอน ผมนั่งปอนำมาแล้วข้าวเป็นโกลนแล้วก็วิ่งวนเศร้าเศร้า โอ้เจ้าเมืองตรังเอ๋ยรักผัวตายแม่มัด แล้วก็วิ่งวนเศร้าเศร้า โอ้เจ้าเมืองตรังเอ๋ยรักผัวตายแม่มัดรี ศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะ กองขยะดูให้ดีย่อมมีศิลป์ องค์พระปฏิมายังมีราคินมนุษย์เดินดินหรือจะสิ้นคำนินทา สุภมัสดุความสุขความเจริญจงมีแด่มิตรที่รักและแฟนที่เคารพทุกท่าน เป็นที่น่าภาคภูมิใจของเราชาวใต้ ที่ได้รับการยกย่องจากอารยประเทศว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีศิลปะวัฒนธรรมชั้นสูง ที่บรรพชนคนรุ่นหลังได้สร้างสมพูนปัญญาอันทรงคุณค่า และได้ถ่ายทอดมาถึงอายุชนคนรุ่นหลัง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิจิตรศิลป์ วรรณศิลป์ ศิลปะการแสดงพื้นบ้านแขนงหนังตะลุงมโนรา ลิเกป่าเพลงบอก ล้วนแต่เป็นศิลปะอันทรงคุณค่าของพวกเราชาวใต้ การที่เราจะอนุรักษ์ศิลปะเหล่านี้ไว้ได้พี่น้องครับ ไม่จำเป็นหรอกครับท่านว่าท่านแสดงหนังตะลุงเป็นเล่นหนังตะลุงเก่ง ขอแค่เพียงท่านเสียสละเวลาของท่านสักครึ่งคืน มาให้กำลังใจกับเราศิลปิน เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์แล้วล่ะครับ ค่ำคืนนี้กระผมนำสารนิยาย มาเล่าสู่กันฟัง หากการแสดงผิดพลาดประการใดกับผมหนังโอปอ.ศ.บุญเลิด ขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียว หากมีคุณงามความดีอยู่บ้าง ก็ขอยกให้แก่คณะท่านเจ้าภาพ ครับพี่น้องครับ ค่ำคืนนี้เราชาวคณะภูมิใจเสนอ ในสารนิยายให้ชื่อเรื่องว่า อักษรประกาศสิทธิ์ครับท่าน เรากล่าวนาครรัตนาวดี อานีบุรีเร แล้วกล่าวนครรัตนาวดีบุรีเรตอาณาเขตกว้างใหญ่ แพ้ไพศาล องค์สมเด็จพระเจ้าสุริยวงศ์ทรงสำราญกับนงคลานหงทอง พองอำไพ ทรงปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์เล่าถวยราช ร่มเย็นแล้วก็เป็นสุขสันต์ แต่กลับทุกเรื่องที่ด่าเศร้าสุดเศร้าใจจะมีใครแก้ได้ หาไม่มี เจ้าเกิดมา18 ปีลูกนะแต่ไม่มีชื่อก็เลืองลือปริศนา ปลาพี ใครตั้งชื่อต้องเจ็บกายเกือบจะตายเสียทุกทีเป็นเช่นนี้แล้วใครเขา จะเข้ามา พอรุ่งแจ้งแสงทองส่องพิภพนางปลารบกับเยาวเร เสน่หา ใจแสงทำสองทาง สร้างปัญญาแล้วจอมราชาทรงปรึกษา ออกกับสมเด็จราชินี แล้วจอมราชาก็ทรงปรึกษา ออกกับสมเด็จพระราชินี เป็นเวลานานแล้วที่เราได้ปกครองไพร่ฟ้าชาวนครรัตนาวดี จนได้อภิเษกสมรสกับสมเด็จพระนางเจ้าหงทอง แห่งนครเวียงผาภูมิประเทศ จงเราทั้งสองนี้ได้มีบุตรที่รักด้วยกัน เป็นราชธิดาสาวสวยทีเดียว ฟังเรื่องราวของเราและอาจจะมีความสุขแต่ก็หาเป็นเช่นนั้นไม่ เนื่องด้วยจากว่าลูกสาวของเราเนี่ย อายุอานามก็18 ปีบริบูรณ์เข้ามาแล้ว แต่ยังไม่มีชื่อ ไม่ว่าจะเป็นใครโหราบดีผู้ที่มีความสามารถทางด้านไสยศาสตร์ ก็ไม่สามารถจะตั้งชื่อราชธิดาของเราได้ จนเวลามันล่วงเลยมาเป็น18 ปีเข้ามาแล้วเนี่ย เราเองมันก็จนปัญญาคิดไม่ตกเหลือเกิน ไอ้เรื่องนี้สมเด็จพระนางเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างในเรื่องนี้ กราบถวายบังคมเพคะทูลกระหม่อมโปรดเกล้าและควรแต่จะโปรดเถิดเพคะ เรื่องของลูกนี้นะ หม่อมฉันเองก็จนใจเหลือเกินแล้ว18 ปีเข้ามาแล้ว ลูกของแม่ยังไม่มีชื่อ โธ่เอ้ยมันเป็นกงกรรมกงเกวียนอะไรกันแน่ หรือจะเป็นบาปกรรมแต่ชาติปางไหนเพคะพระทูลกระหม่อม ก็นั่นน่ะสิ แล้วพวกเองล่ะฮะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเรื่องนี้ ก็ดีชาพระเจ้าค่ะ ไอ้เรื่องนี้นี่ บอกไม่ถูกแรงไม่ออกมันจี้เข้าในหัวใจ โลกเพื่อนก็นู้ เกิดมาถึงไอ้ตั้งชื่อหลองแควแควชื่อหนองนั้นชื่อหนองนี้ แต่นี่ราชธิดานี่เกิดมาเพราะว่า ให้หมอมาแลดวงชะตาตั้งชื่อราชธิดา ตั้งไม่ได้เจียน โหราที่ว่าเก่งที่สุดในบ้านเมืองเรา ตั้งชื่อพระราชธิดา ข้าคิดว่า3 เดือนนู้นก็ยัง ว่างนี่ยังจะไอ้ขอกขอกแขกแขกอยู่เลย มันจะมีหมอดีที่ไหนบ้างเนี่ยผมมาอยากเลยครับ ไอ้อย่างนั้นต้องถามไอ้หมอดู วันก่อนได้หมอน้อยมาแล้วไม่รู้ไอ้หมอคน เอามาจากไหนสมอคนวันก่อนเนี่ย กูว่า จะเผยคนละ หมอนั่น ไม่ใช่หมอบรรลุ หมอหน่อย หมอมาแต่ดอยด้วย มาแต่น้อยวะมาแต่ดอย สันนิษฐานว่า ไม่รู้ชนเผ่าเลยเนี่ย แต่อันนั้นมาแต่ดอยมอน <laughs> มาตั้งชื่อพระราชธิดา บุยพอตั้งเสร็จไม่ไหวไม่ว่าง แต่เจ็บพุงมั่งเดินไม่รอดขึ้นมั่ง ไม่รอดแล้ว ลบไปเลยว่างนี้ลบดอยไม่ได้ เรียกว่ากลายเป็นหมอคนดอยซะแล้วว่างนี้ โอ้โหไอ้หมอเพ่ใจ ไอ้นั่นใครเลยวันก่อนหมอที่ไปติดต่อไม่มาถึงที่ โอ้หมออยู่เลย อยู่แถวระดูดสงขลาดู อยู่น้อยค่อยหม้อถ้วยหม้อถ้วย อยู่แถวระโนดสงขลาดาประดู อยู่บ้านหัวคุงเขาเรียกถ้วยหัวคุงถ้วยหัวคุง ไม่กันเมื่อวันไกลเร่งไม่รถไปรับ แหละ ยาบุตรโทจนจี้ก็เลย อันนี้ก็ไม่ได้ทำรือพี่น้องประชาชนกัน อ่างเล้งมันต่างๆด้านหน้า ว่าหน้าว่าอีทกอาถรรพ์ ไอ้ไรมั่งไม่รู้ ว่าทกปลวกมั่งเถอะ ลูกยาวเมืองเลยจะทกปลวกเนี่ย ก็นั่นนะสิมันจนใจเหลือเกินเนี่ยจะหาข้อสรุปไม่ได้ในตุลกระหม่อม นั่นนะสิเอาอย่างนี้ดีกว่านะเราเนี่ยเขาจะมีความหวังอยู่บ้าง จะให้นายสมอนายขวัญเมืองออกไปประกาศข่าวตามสถานีวิทยุกระจายเสียง ทุกสถานีทุกที่ ประกาศหาบุคคลดีมีความสามารถใครที่สามารถจะตั้งชื่อราชธิดา ลูกสาวของเราได้เนี่ย เราจะยกแผ่นดินนี้ให้เขาปกครองต่อไปในวันข้างหน้า แล้วถ้าได้ตั้งชื่อสมปรารถนาเราจะยกลูกสาวของเราเนี่ยให้เป็นเมียของเขาด้วย โอ้นี่หมายความว่าใครตั้งชื่อราชธิดาได้ย่อมมีรางวัลก็นั่นนะสิ แล้วถ้าเกิดว่าก็ประทานอภัยก็รับถ้าเกิดว่า คนพิกลพิการขาหักแขนด้วน อีมาตั้งชื่อก็เราเปิดโอกาส ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหนนะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุ ขอให้ตั้งชื่อราชธิดาลูกสาวของเราได้ก็พออ๋อแหละ วันนี้ห้าไม่อยากห้าไม่อยาก ก็ไปห้าเล่หม้อเจ้าชังร่วนร่วนก็เสียคน แต่มีข้อแม้นะ หากเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทางเราจะไม่รับผิดชอบเป็นอันขาดทีเดียว โอ้ อ้าวแต่ยังนายขวัญหม้อนายสมอและนายขวัญเมืองเนี่ย ทั้งสองคน ออกไปทำหน้าที่กลับเอาเราฝากเรื่องนี้ด้วย ถ้าอย่างนั้นจะต้องฝากนายสมอและขวัญเมืองด้วยนะกลับไม่มีปัญหาครับเกล้ากระหม่อมจะเดินทางชื่อไป ลอดทางลาดหน้ายุง ขอบคุณจะขอบคุณมากๆฮะไปหม้อเราเทียน ไปเนย ไปประกาศหาบุคคลดีใครที่สามารถจะตั้งชื่อพระราชธิดาได้ ก็จะมีรางวัลให้อย่างงาม เฮ้ยไอ้เมืองคือ กูจีเลงกับมึงตรงสูงนั่น ใช่ นี่เราเลงกันสองคนนะ ว่าเราลงตั้งชื่อพระราชธิดา ตั้งชื่อพระราชธิดา แต่นี่เราไม่ได้ไปรวมในบารมีพิธีเท่านั้น ไอ้นี่เราตั้งเฉยๆมึงกับกูดอกว่าพนันเนี่ยตั้งกันเล่นๆ แล้วถ้าว่าเป็นมึงนี่ สมมติเขาให้มึงเข้าไปตั้งชื่อพระราชธิดานี่มึงตั้งชื่อว่าเพื่อ พระราชธิดาก็ต้องตั้งชื่อให้งาม ชื่ออะไรอะหมอ มาแย่อะ ชื่อ ราชธิดาเลยชื่อมาแย่ โอ้แล้วชื่อมาแย่มันจะอุบาทว์เลยเมือง หยาบลำเมื่อกับนั้นพระเสียนนี่ลุดจากพระบาจะคุยบอกเสีย เฮ้หมอ มึงกับกูเราช่องคนมันคนรักหญ้าดอกว่าพนันอีตั้งชื่อพระราชธิดา มัน ควายไอ้ชุ่งไปเสีย เชื่อกูจ้ะ มึงตัดจะตะหมอตัดจะตะ ไอ้เรื่องนี้กูไม่คิดไม่ควันนะเพราะกูตัดแล้ว ไอ้กูว่าตัดได้นะที่นี่กูคงใจมึงว่ามึงตัดจะตะ ตัดจะตะหมอ นะหมอ ว่าตัดจะตะหมอ โอ้ยสัตว์มานี่เลี้ยงได้ชูปะเตียน อี กว้างมันเสียดสีสังคมกูนี่ คือไม่ใช่ว่าพันเอิญพันไกลหมอว่าเรามันคนรักหญ้าคนทำดินมึงตัดชะตาหมอนะหมอนะตัดชะตาว่า กูรู้คว้างในสัตว์มานี่เลี้ยงเลยนั่น คือที่นี่ไอ้หมอ เรามันคนรักหญ้านี่ ไอ้ไปยุ่งกับปฏิดาไอ้เด็กกูว่าไม่ใช่กูว่าอะไรกูว่าให้มึงตัดแค่นี้ นะหมอนะ ว่ามึงตัดแล้ว กูว่ามึงตัดแล้วนี่หมอ มึงตัดแล้วใช่ไหม มึงตัดแล้วว่า โอ้กูตีขวางไปวัดควนสีนวลที่จริงเนี่ย อย่าขี้โกรธเนี่ยหมอ นี่กูว่า องค์หญิงนี่ ไม่รู้โทก เพศโทกภัยอะไรไม่ไร โทกครูหมอใช่มั้งกับมึง ครูหมอเลย ครูหมอจักชิดพ่อแม่ตายายครูหมอเรา จักชิดโยม ไม่รู้เลยแต่อันนะกูว่าต้องไปหาหมอ ไปหาหมอ แต่กูรู้จักหมออยู่คน เคยไอ้มี่ ไอ้มี่นั่นเพื่อนกูนั่น มันเป็นหมอในวังนี้แต่ว่าไอ้ภูมิไว้เลยอยู่เลย นับถือได้ โอ้ยมี่เห็น เรมโยหน่อย อ่ะ หันโยหน่อยนะมึงจำไม่ได้ไอ้มี่ที่แม่มันเป็นเจ้าของเมืองนั่น แม่มันเป็นเจ้าของเมือง กูอ้อยมี่อ๋อแต่แม่เป็นเจ้าของเมืองในเมืองนั้นนะ แต่กูจำทางไปบ้านมันไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยมันจะอยากไอ้เลยละเมืองแล้วมึงเดินตรงไปทางนั้นนั่นเดินไปทางเมืองแม่มี่อันนี้ นะมึงนะ ไปทางนั้น ทางเมืองแม่หมี เมืองแม่หมี เมือง ไอ้หมอแล โอ้ย บังหมอ เราเล่นตัดมันนิดนึง เล่นถึงแม่เลย ไอ้หมอ หมู นั่น นั่น ไอ้สัตว์หมานั่น ขอโทษเขามั่งนั่น ยับโกรธนั่น เฮ้ย หยุด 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 ไอ้หมอ หยุด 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 เฮ้ย ไป เราตีฆ้องร้องประกาศ ประกาศพรือ อ๋อ หาฆ้องเขาสักอัน ฆ้องเขาสักหน่วย มึงทีนี้หน้าที่ของมึงนั่นคือตีฆ้อง ทีนี้หน้าที่ของกูร้องประกาศ เพราะว่ากูนี่เป็นคนที่ว่าพูดเช่น ปะนั้นเนี่ย คนฟังได้ ทีนี้มึงพูดไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยชัดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มึงหน้าที่ตีฆ้อง แล้วฆ้องไหนเลย เราจำนำมาแล้วนั่นเมืองนั้น เราทำเอากับปากนี่ โอ้ มันทำได้กันหรือเมืองกับปาก พรือจะทำไม่ได้ พอก็เรียกกูว่ากระจองงอง กระจองงอง เจ้าข้าเอ้ย ทีนี้มึงตีฆ้อง มันดังว่าพรือละฆ้อง ปลิ้น อ่ะ เสียงฆ้อง เสียงฆ้อง มันดังพันนั้นเนี่ย มึงไม่อ่อนได้ฟัง ก็เดี๋ยวพอกูร้องถึงมึงเคาะ ปลิ้น ปลิ้นนะหมอนะ หมอ ปลิ้นนะหมอ หมอ ปลิ้นนะหมอ ว่าเออ โอ้ แน่ๆ อยู่กับกูไม่ได้นาน แต่ไอ้สัตว์หมานี่ได้องค์ดิ <laughs> เอาเลย กูตีฆ้องร้องประกาศเลย เออ มึงร้องไปตา เออ ถึงมึงท่าปลิ้นนะ มึงปลิ้นท่าไว้นะหมอนะ นะหมอ นะ ว่าเออ ตาเขียวก็จังเลยหมอกันนี่ <coughs> กระจองงอง กระจองงอง เจ้าข้าเอ้ย ปลิ้น มึงปลิ้นให้พ้นรูหูกูสักนิดนะ อยู่กันสองคนนะ ปักปลิ้นใส่หูกูวะเนี่ย ไม่รู้ทำไมโทษเขากันนะกูนี่ <coughs> กระจองงอง กระจองงอง เจ้าข้าเอ้ย ปลิ้น พี่น้องได้ยินเสียงนี้แล้ว ประกาศข่าวจากเมืองรัตนวดี ปลิ้น ว่าวันนี้ปลิ้น องค์ราชปลิ้น หายปลิ้น เอ้า มึงเว้นเครื่องมั่งเลย ก็มึงรัวเข้าพักเดียวแล้วกูเอาไปไม่ทันกัน มึงเว้นมั่งเลย เว้นมั่ง มึงอย่าเที่ยวปลิ้นในนัดเนียงแรง เออ เออ เอาอื่น เออ เชิญเลยกระจองงอง เจ้ากองงอง เจ้าข้าเอ้ย ปลิ้น ไปทางเมืองแม่หมี ปลิ้น เมืองไอ้แม่หมีก็ปลิ้น อะไร มา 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 ปลิ้นให้ถึงเมืองนู้นแหละ แล้วมาตะโมตีฆ้องร้องประกาศ เพื่อให้ทราบประเด็นนะที่ยังเป็นปัญหา ตั้งจองเจ็ดจองสามเราตามโฆษณาตั้งร้านค้าในซอง ไอ้หมอก็ต้องไป ใบถวน พบแม่กาสาวสวยก็ชวนแรงนั่งตาแป้งเต็มลูดไม่พูดไร ที่โรงแรมเพชรกันนะลองนะมนนะ ที่โรงแรมเพชรกันนะลองนะติดใจ เป็นน้องในคอยรักษาที่วัดควนซีนวล ไอ้ยันเผาแล้วไปรักษา ไม่รู้ <laughs> ก็เป็นน้องน้อยไปบักไว้ทำไรเผาได้นะ แหละ แล้วผู้ใดไก่แก่ปิศดาได้ตั้งชื่อไอ้ราชิดา มาราศี จะได้กองปาแรอรัตนาวานีแล้วลันกองตีเดินทาง โอ้นักกลางดงดอน แล้วลันกองตีเดินทาง โอ้นักกลางดงดอน